ใครอยากรวยใครอยากเป็นเศรษฐี อยากปลดหนี้อยากจะมีเงินใช้ งวดนี้ไม่รู้จะเล่นเลขอะไร เพชรกล้าจัดเลขเด็ดให้ทุกคน ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสักหกล้านหรือว่าถูกรางวัลที่สองก็พอดีหรืออย่างน้อยที่สุดสองตัวท้ายก็เข้าที พวกเราพร้อมจะรวยกันหรือยัง พร้อมหรือยัง หมุนหมุนหมุนให้เพชรกล้านำโชคเรา รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน ให้มีแต่โชคดีทุกเลข
รวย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 มาแล้วมาแล้วค่ะ มาค่ะกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ อ่าวันนี้พี่เดชตื่นเต้นไหมจะได้หมุนปิงปองน้องเพชรก้าแล้วเพราะงวดที่แล้วทอฝันหมุน
อ๋อก็เฉยๆครับไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรเพราะว่าหมุนเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเรา
อ่า
ให้แนวทางผู้คนนะครับผ่านการเสี่ยงทายหมุนปิงปองนะครับเพื่อให้แนวทางเราไม่ได้บอกว่า ได้เข้าแน่นะครับเราให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผม
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วว่าที่หมุนได้สามแปดแปดสามมาจริงๆมันไปมันไปดูเลขงวดแปดสามสามแปดในอดีตแต่ว่าทอฝันเขียนไม่เข้าเองช่างมันก็เลยไม่ต้องพูดนะคะแต่จะบอกว่าน้องเพชรก้าอยู่กับพวกเราเสมอแต่ว่าทอฝันเขียนไม่เข้ามาสี่งวดแล้วมันเป็นความผิดของทอฝันที่ตีความไม่เข้าเองแต่จริงๆอ่ะสี่งวดเนี้ยทอฝันขี้เกียจเอามาชี้แจงแถลงไขว่าอะไรนะหาว่าเราแถนะคือจริงๆเราเป็นคนตัดเลขออกมาเลยเราไม่เอามาเขียนเพราะว่าเลขมันจะเยอะเราก็เลยจะเขียนแค่สามสี่วงกลมห้าวงกลมเท่านั้นเองแล้วก็ตัวที่เราชอบมักจะไม่ค่อยออกมันจะออกตัวที่เราขี้เดียดอะ ตัวที่เราไม่ชอบแล้วมันเป็นเลขที่เนาะใครจะไปคิดว่ามันออกซ้ำนะห้าหกหกห้าใช่ไหมก็เลยงวดที่แล้วก็เลยตัดห้าหกหกห้าทิ้งออกไปมันก็ออกซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขออภัยด้วยงวดนี้ก็เลยต้องมาเปลี่ยนมาเป็นพี่เดหมุนนะคะอ่าไม่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวก็กลับมาเป็นทอฝันหมุนสลับกันนะลองดูสักช่วงหนึ่งเนาะถ้ามัน
ครับผม
work ค่อยดีนะ
ครับ
อ่าค่อยใช้วิธีในการนี้นะคะแล้วปิงปองที่ใช้วันนี้พี่เดนี่กลับมาเป็นตัวเลขเหมือนเดิมแล้วนะคะนี่
ครับ
นี่เห็นไหมปิงปองวันนี้กลับมาเป็นตัวเลขเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมคะอ่าไม่ต้องสองอมสามอะไรแล้วเนาะอ่า นะคะประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาไหว้น้องเลยนะว่าไม่ให้คลิปมันยาวไปนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
มาเพชรก้า มาหมุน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 พี่เดงหมดนะมันแน่นแน่นแน่นนะเพชรก้านะ เพชรก้าอยู่กับพวกเราเสมอนะไม่ได้ทิ้งทอฝันไปไม่ได้ทิ้งพี่เดไปไม่ได้ทิ้งลูกเพจไป ให้พี่ทอฝัน เขียนเข้าด้วยนะให้พี่เดหมุนแม่นๆแล้วให้พี่ทอฝันเขียนเข้า
รวยรวยรวยเราจะรวยไปด้วยกัน ให้มีแต่โชคดี ทุกเลขหลายๆใบ
น้ำเยอะไม่เป็นไ
กล้าเด็กชายนำโชค
นะเดี๋ยวค่อยเช็คให้นะลูกนะ มา ให้หมุนออกมาสองตัวตรงๆเลยนะวันที่อะไรนะวันที่
สิบหก
สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันอะไรคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
วันที่สิบหกกันยายนครับ
อ่าไม่รู้วันอะไรแหละ
ใช่ครับ
นะคะก็ให้พี่เดงหมุนแม่นๆด้วยนะคะกุมารเอ๋ยกุมารเพชรใกล้จีจีตังมหาละคังโอมสวาหา
ใกล้อย่างนี้ลูกนะสิบหกกันยายนสองพันสิบแปดนี้ขอตรงๆแม่นๆนะเพชรก้านะ
หมุนสองลูกนะให้มันแยกออกมาตรงๆเลยนะไม่ต้องไปดูเลขงวดใดๆนะออกมาตรงๆต้องเก้าพันเสียเข้าด้วยนะ ออกมาเลย ตรงๆเลยน้องเพชรจ้านะด้วยอำนาจขององค์พระศรีรัตนตรัยและองค์พระพิฆเนศ แล้วพระศิวะพระเมนาท้าวเวสสุวรรณนะคะพระแม่ลักษมีและกฎประทานพรให้น้องเพชรจ้าเป็นกุมารที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะเป็นกุมารที่เป็นเทวดาน้อยของพี่เดและพี่เจ้าถังและคนไทยทั้งประเทศนะลูกนะ ออกมาเลยนะสิบหกกันยายนนี้ออกอะไรหนูเห็นหรือยังโดนจิตดวงใจที่เดนหมุนออกมาอย่างถูกต้องแม่นยำด้วยนะ มาแว
ลูกแรกมาแล้วนะครับลูกแรกมาแล้วนะ
ว มาแววมาแววมาแว
ลูกแรกลูกแรกมาแล้วนะครับเอาล่ะ
ว
เอาล่ะครับลูกแรกมาแล้วนะครับลูกแรกมาแล้วนะครับเราจะหมุนทั้งหมดสองลูกนะครับแต่เดี๋ยวเราก็จะตีความให้นะครับผมถ้าเห็นทั้งหมดแล้วนะก็อย่าเพิ่งออกนะครับเอาละลูกแรกก็คือเลข เลข เลขนี้นะครับนี่เลขนี้
มาอีกแล้ว
เลขเก้าใช่ไหม
ใช่
เป็นเลขเก้าใช่ไหมครับ
เลขหกค่ะ
อ่าเป็นเลขหก
เพราะถ้าเลขเก้ามันต้องมีจุดอยู่ตรงนี้
อ่าโอเคเป็นเลขหกนะครับอ่าเป็นเลขหกนะ
เป็นเลขหกค่ะ หกกับเก้าจะมาเหรอเนี่ยมันมาห้าหกห้าเก้ามันมาห้าหกหกห้าสองงวดแล้วงวดนี้ก็จะมาเลขหกเลขเก้าอีก
อ่านี่เป็นเลขหกนะ
นะคะไม่รู้แหละงวดนี้ต้องเข้าเพราะไม่เข้ามาสามสี่งวดแล้วงวดนี้ต้องเข้านะ อ่าหกคู่กับอะไรเก้าคู่กับอะไรพิมพ์มาเลยค่ะ ดูให้จบคลิปนะทุกคน
เอาละครับ ต่อไปหมุนลูกที่สองนะครับเดี๋ยวบอกก่อนนะครับเราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับให้ไปแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ตามแผงหรือซื้อในแอปเป่าตังก็ได้นะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับให้เรารู้จักทำมาหากินนะครับเราทำมาหากินตามสัมมาอาชีพของเราก่อนนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภเนี่ยกันแล้วแต่ดวงนะครับเรื่องของโชคลาภแล้วแล้วแต่ดวงแต่เราก็ปรารถนาให้ทุกคนดวงดีแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในงวดนี้สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเอาล่ะครับลูกที่สองจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเรามา หมุนกันเลยนะ เพชรก้า ลูกที่สองนะลูกนะ เลขอะไรขอตรงๆแม่ๆเลยนะเพชรก้านะ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะ ตรงๆเลยนะเพชรก้านะ
อ่าหกกับเก้าจะคู่กับอะไรโลกเอาตรงๆเลยไม่ต้องตีความใดๆเลย ขอตรงๆเลยนะเพชรจ้านะ คู่กับอะไร อ่าหนูรู้หนูเห็นหนูอย่างรู้อนาคตได้ทุกงวดนะงวดเนี้ยขอตรงๆพี่เดนมีโชคมีลาภมีลูกเห็นน้องเพชรจ้ามีโชคมีลาภด้วยนะลูกนะ โอมกุมาโรกุมารังสัจจังอิตังมหาลัตังโอมสวาหา โอมออกมาเลยค่ะโอ้ยน้องไม่ยอมให้อ่าเดี๋ยวก็น้องกำลังเลือกอยู่มาแล้วเลือกได้แล้วหมุนประมาณสี่ห้ารอบนะ หมุนประมาณสี่ห้ารอบนะเดี๋ยวทอฝันเอาลูกนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ เลขหกอยู่ข้างบนนะ
เอาล่ะครับลูกที่สองออกมาแล้วนะครับแต่เราเอาลูกแรกไว้ข้างบนนะครับก็เป็นเลขหกนะครับเอาละและลูกที่สองนะครับเป็นเลขอะไรใครอยากเห็นแล้วขอหัวใจหน่อยครับใครอยากเห็นแล้วขอหัวใจหน่อยครับ เอาละและลูกที่สอง
มาเลย
ก็คือเลข
เปิดเลยรวยแน่นอน นี่
เลขนี้ครับอ่า
สวยนะ หกเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ
เอาละ หกเจ็ดจะเป็นเลขอะไรก็ขอให้เป็นเลขอยากให้เป็นเลขนั้นเลยตามที่ออกเลยแต่ว่า
ใช่ อยากให้เป็นหกเจ็ดเก้าเจ็ดเลยเพราะมันเป็นเลขที่ออกง่าย
ครับแต่ถ้าถ้าต้องตีความนะครับจะต้องตีความเป็นอะไรนะครับก็รอดูจนจบคลิปก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกนะครับ
ใช่ เนี่ยปิดหางปิดหางเลขหกไปก็เป็นเลขศูนย์เจ็ดได้นะแล้วเจ็ดก็ยังขายหนึ่งได้อีก นะหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดหรือเปล่าดูให้จบแล้วกันนะคะ
เพชรก้า หกเจ็ดหมายถึงอะไรนะลูกนะเพชรก้า
ล็อกกรงแน่นๆนะ
ซึ่ง พี่ทอฝันได้ตีความไว้แล้วนะ ว่าเป็นเลขเหล่านี้ทีนี้เพชรก้าลองตีลอง ดูว่าพี่ทอฝันตีความถูกไหม ขอหมุนสามรอบหมุนสามอันดับนะเพชรก้านะดูซิว่าเพชรก้าจะให้เลขอะไร ที่หมายถึงหกเจ็ดที่หนูให้มานะลูกนะ
ถ้าหนูหมายถึงหกเจ็ดเก้าเจ็ดก็ขอให้หมุนออกมาเป็นหกเจ็ดเก้าเจ็ดเลย
อืม
อ่าเป็นการเน้นยืนยันเลย
นะลูกนะ พี่ขอสามครั้งนะลูกนะหมุนสามครั้งนะ
ออกมาลูกแรกเลยออกมาลูกแรกเลยก็ดีนะ
นะลูกนะเพชรก้านะ หมายถึงอะไรลูกเพชรก้า หกเจ็ดหมายถึงอะไร
อ่าลูกแรก ตื่นเต้นจังเลย ไปถึงอะไรอ่ะ อ่า ไปถึงอันนี้ อันนี้น้องหมายถึงอ่ะเดี๋ยวขอดูอีกสองลูกเราหมุนต่อกันไปเลยเนาะหรือว่าจะเอากลับไปใส่ถ้ากลับไปใส่อ่ะ
นะ ได้ มันก็จะเอา
ไม่มันก็จะว่าน้องเน้นอันนี้ไง อ่ะแล้วแต่แล้วแต่อ่ะไม่ต้องไม่ต้องหมุนต่ออ่ะไม่ไม่ต้องใส่อ่ะขอสารมาดับอ่ะ
เราสามอันดับไงเออ โอเคเพชรก้า
หมายถึงห้าแปดอ่าแล้วก็
หมายถึงห้าแปดใช่ไหมลูก อ่าพี่ขอ
แล้วมันมี อ่ะ
พี่หมุนอีกอีกครั้งนึงนะลูกนะพี่ขอสามอันดับเหลือเหลืออีกสองครั้งนะเพชรก้านะเพื่อความมั่นใจนะนะลูกนะเพชรก้านะเผื่ออาจจะมาทั้งบนและล่างนะเพชรก้านะนะลูกนะ
อีกสองครั้งอ่ะ เออเผื่อมีหลายงวดที่หนูให้บนล่างไง
อ่าขอตรงๆแม่นๆนะเพชรก้านะว่าหกเจ็ดของหนูหมายถึงอะไรนะเพชรก้านะ หกเจ็ดหมายถึงอะไรลูกเพชรกล้า
อืมน้องกำลังเลือกอยู่เนี่ย เออเนาะมาละมา
มันมีสองในในยะ
ใช่
ในยะแรกก็คือ
หมายถึงว่าห้าแปดถูกแล้วเออห้าแปดถูกแล้ว
ให้แล้วอืม ให้แล้ว อ่าอันนี้อันแรกนะอันนี้อันแรกนะ ที่น้องหมายถึงนะ
หรือน้องจะไม่ได้ไปถึงหกเจ็ดเจ็ดหกจริงๆนะอาจจะไม่ถึงห้าแปดเพราะมันเป็นอยู่ในงวดที่เจ็ดสิบหกหกสิบเจ็ดด้วยเนาะมันเป็นงวดเก่า
อืมต้องต้องไปตีความนั่นเอง
ใช่ใช่อะ
อ่ะลูกที่สองคือ
top top two
อะไรอ่ะอ๋อหกสองเก้าสอง
เก้าสองหกสอง อ่า อ่ะลูกสุดท้ายค่ะเพชรกล้า
อ่ะลูกสุดท้ายนะเพชรจ้านะ ลูกสุดท้ายนะเพชรจ้านะหมายถึงอะไรลูกนะหกเจ็ดหมายถึงอะไรนะ
ออกมาลูกสุดท้ายเลยตรงๆหนูให้ไปดูเลขงวดหรือเลขอะไร ถ้าหมายถึงหกเจ็ดเก้าเจ็ดตรงๆก็ให้ขอให้หมุนออกมาเป็นหกเจ็ดเก้าเจ็ดเลย อ่า ออกมาเลยค่ะเพชรก้า
พี่เชื่อว่าหนูสื่อสารกับปิงปองได้นะเพชรจ้านะ ทำไมไม่ออกเหรอลูก
มาเลือกมาตรงๆมาแล้ว เห็นยังเห็นปะไม่เห็น
แวบแวบ
แบบแบบ
แวบแวบ แวบแวบอันนี้
อันนี้ top top one top two แล้วก็ top three ค่ะ
ครับทีหมายถึงเลขอะไร
หมายถึงเลข หกศูนย์เก้าศูนย์
อืมเนี่ย
แต่ว่าจริงๆชอบอันนี้มากเลยเนาะอันแรกเลยอะ
อืมเพราะอันนี้ก็ออกยากอันนี้ก็ออกยาก
อืม
อันนี้ออกยากนะอันนี้ยิ่งออกยากกว่าอีก
ใช่ใช่ อ่านี่คือ top two top three นะเดี๋ยวเราจะสรุปให้นะคะ
ครับ
รวยแน่นอนงวดนี้ อ่าต้องเข้าแน่นอนต้องเข้าแน่นอนมั่นใจในน้องนะใครมั่นใจในน้องพิมพ์รวยเก้าเก้าเก้านะคะ
เอาล่ะครับ ก็ ตีความออกมาแล้วนะครับก็หวังว่าครั้งนี้นะครับสิบหกกันยายน
ใช่แล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคนจะโชคดีนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า
นี่อยู่ตรงนี้เลย
หกเจ็ดตีความได้อะไรนะครับ
ดูปิงปองกันนะคะปิงปองหมุนได้หกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดนะเรา ทอฝันนะไปดูงวดที่เก้าสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้า หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบหกมาให้ครบหมดแล้วนะคะแล้วก็ ทำการอธิษฐานจิตขอให้เขียนเข้านะคะแล้วก็ นะสื่อจิตกับน้องว่าน้องไปถึงเลขอะไรกันแน่ใช่ไหมคะแล้วก็จะระดับมาเป็น top six แล้วกันเนาะ top five หรือ top six ดูเองนะคะว่าอยู่ในนี้นะคะ
ครับ เอาละหกตัวก็คือเลข
เพชรกะ ใช่แล้วนี
เลขนี้ครับผม
่ ยังไงก็ตัดหกเจ็ดเก้าเจ็ดออกไปไม่ได้ก็เลยเขียนตรงกลางตรงนี้นะคะ
ครับเพจเป็นแก้ในชัยนำโชคนะครับ แนวทางงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเลขแรกครับก็คือห้าแปด
ใช
นะครับเลขที่สอง
่
หกเจ็ดเก้าเจ็ดที่สามก็คือหกศูนย์เก้าศูนย์ ต่อมานะครับแถวที่สองนะครับหกสี่ เก้าสี่ หกสองเก้าสอง หนึ่งหกหนึ่งเก้า นะครับผม
ใช่แล้วหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่คืออะไรคะแผงมาจากหกเจ็ดเก้าเจ็ดนั่นแหละเจ็ดขายหนึ่งหนึ่งขายเจ็ดหกขายเก้าเก้าเก้าขายหกนะคะก็เลยหกเจ็ดเจ็ดหกก็เป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้าก็ได้นะคะประมาณนี้นะคะ
เอาละ ครับผม ครับผม
ส่วนห้าแปดเนี่ยเป็นเลขที่ทอฝันชอบมากเลยนะคะแล้วเป็นเลขที่น้องสื่อมาด้วยนะว่าห้าแปดนี่เป็นเลขที่เด่นมากนะคะอ่าถ้าไม่ใช่หกเจ็ดเก้าเจ็ดก็อาจจะไม่ถึงห้าสิบแปดเพราะห้าสิบแปดเนี่ยมันเป็นปิงปองนะคะ
ครับ ครับ
อยู่ในงวดที่เจ็ดสิบหกด้วย
ครับ
นะคะอยู่ในงวดที่เจ็ดสิบหกและหกสิบเจ็ดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีเลขห้าแปดแปดห้าอยู่เพราะฉะนั้นน่ะก็เน้นเลขนี้ไว้เลยนะคะ
เอาละครับรักชอบไหนเลขชอบเลขไหนก็จัดลอตเตอรี่ไปเลยนะครับผมเอาละ
อ่า อ่าเดี๋ยวให้แคปนะคะ
ให้ทุกคนโชคดีนะครับ
แต่จริงๆอ่ะทอฝันชอบแถวบนหมดเลยนะ ห้าแปดหกเจ็ดหกศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเนี่ยชอบหมดเลยนะคะอย่าลืมกระดกหัวหกเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหกด้วยนะคะ
เอาล่ะครับ
นี่เลยตรงๆมันมันมันอ่ะถ้าเป็นพี่เดชอบ
ให้ทุกคนโชคดีนะครับ
อ่ะเดี๋ยวมันคลิปมันจะสั้นไปถามพี่เดสัมผัสพี่เดเอาขึ้นมาถามพี่เดถ้าพี่เดซื้อนะยืน ยืนตรงน้องเป็น background นะนี่ พี่เดเลือกมาเลยสามวงกลม
วงกลมเดียวได้ไหมอ่ะ
อ่าได้วงกลมเดียวไปเลย
ห้าแปดครับ
จริงเหรอเอาชูมาตรงนี้สิเออดูมุมกล้องหน่อยนี่
ใช่ครับ
ชอบห้าแปด
ห้าแปดตัวเดียวครับที่ชอบครับ
แล้วหกเจ็ดลูกปิงปองไม่ชอบ
เฉยๆครับ <laughs> น้องอาจจะบอกให้มาตีความก็ได้ถ้าออกตรงๆหกเจ็ดเก้าเจ็ดผมก็จะไปซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อนสักสักอย่างละสองใบแต่ถ้าห้าแปดผมจะไปรีบซื้อลอตเตอรี่สิบใบเลยครับ
เออ อ่ะระหว่างแปดห้ากับห้าแปดชอบอะไรคะ
ชอบทั้งสองเลขครับ
เออไปซื้อเองนะคะ
<laughs> เขาชอบเลขเดียวไงใจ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 ชอบเลขเดียวคือห้าแปดในงวดนี้นะครับ
แล้วถ้าคิดว่าถ้าห้าแปดแปดห้ามาจริงๆจะมารางวัล
เลขท้ายสองตัวล่างครับ
ข้างบน หรือข้างล่างข้างล่าง
เลขท้ายสองตัวครับใช่ครับ
เออโอเคค่ะ
อันนี้ความคิดของผมนะตอนนี้ความคิดของของของผมนะไม่ได้บอกว่าออกนะบอกว่าชอบเฉยๆแล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าชอบแล้วออกเนี่ยจะออกอะไรนะครับ
แต่รู้อะไรไหมทอฝันตังงิดตังงิดนะถ้างวดเนี้ยหกกับเก้าไม่มานะเพราะมันมาหลายงวดแล้วเลขหกเลขเก้าเลขอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาทั้งบนทั้งล่างทั้งหกทั้งเก้าถ้างวดเนี้ยหกกับเก้าไม่มาอาจจะมาเลขแปดเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เพราะว่ามันเพิ่งมีจันทรุปราคาพระจันทร์แดงไงคือราหู
ครับ ครับ ครับ
ราหูพัวพันกับเลขอะไรคะเลขแปดแล้วเลขแปดจะคู่กับอะไรก็ต้องคู่กับเลขห้าถึงจะเหมาะในช่วงนี้นะคะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นห้าแปดแปดห้านะคะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งน้องเพก้ามาสื่อบอกด้วยนะว่าอาจจะมาเลขนี้นะคะอ่า
ครับ ครับผม
ยังไงก็ขอให้เข้าหมดเลยบนล่างนะคะโอเคนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะทอฝันก็ชอบแถวบนมาเลยนะถ้าถามทอฝันอ่ะห้าแปดแปดห้าหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกศูนย์เก้าศูนย์ซื้อไปเลยค่ะแล้วก็นอกนั้นก็เป็นตามนี้นะหกสี่เก้าสี่ก็ชอบนะ
ครับผม โชคดีครับ
มีงบเยอะก็ซื้อหมดเลยมีงบน้อยก็เลือกเอาตามที่ชอบนะคะขอบคุณค่ะ